เอาละค่ะทุกท่าน อันนี้แนทก็พาทุกท่านมาถึงโลตัสบางใหญ่แล้วนะคะ อันนี้เราจะเดินเข้าไปข้างในกันนะคะ เพราะว่าวันนี้แนทจะพาทุกท่านมาทานร้านชาบูเด้อนะคะ จะอยู่ในร้านจะอยู่ในโลตัสนะคะ ไปกันค่ะเดี๋ยวแนทพาเดินเข้าไปดูข้างในนะคะ บรรยากาศรอบๆจะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกท่าน ร้านจะอยู่ทางเข้าของโลตัสเลยนะคะ อันนี้คือทางเดินเข้าของโลตัสนะคะ ร้านจะอยู่ตรงทางเดินเข้าเลยนะคะโอเคค่ะทุกท่านแนทพาทุกท่านมาถึงตรงหน้าร้านชาบูเด้อแล้วนะคะแนทจะถ่ายหน้าร้านให้ทุกท่านดูนะคะ ชาบูเด้อบุฟเฟ่นะคะทุกท่านที่ที่นี่อ่าเป็นบุฟเฟ่นะคะ หัวละสองเอ่อท่านละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ไปกันค่ะแนทพาไปดูข้างในกันนะคะบรรยากาศในร้านก็จะประมาณนี้นะคะ ที่ร้านจัดตกแต่งได้น่ารักมากค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นบิลนะคะ ที่เราต้องออเดอร์ว่า อ่า เราอยากได้อะไรมั่งนะคะ เติมได้ไม่อั้นนะคะทุกท่าน ส่วนบิลอันเล็กนะคะ ก็จะเป็นอาหารทานเล่นนะคะ ทานได้ไม่อั้นเช่นกันค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นมุมบุฟเฟ่ต์นะคะ เราสามารถเติมได้ตลอดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มนะคะทุกท่าน แล้วก็จะมีไอศกรีมด้วยนะคะ ดูน่าทานมากเลยนะคะ กุ้งที่นี่สดมากเลย ซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ อันนี้แนทเลือกเอ่อน้ำซุปดำนะคะ น้ำจิ้มที่นี่อร่อยมากแนทชอบมากค่ะ เป็นอีกหนึ่งร้านที่แนทชอบนะคะทุกท่านอร่อยมากค่ะทุกคน มีน้ำจิ้มสองอย่างนะคะ เป็นน้ำจิ้มหวานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ว้าว ใจไม่ไหวแล้ว ขอชิมก่อนเด้อ <laughs>